Es el primer tiro de esquina del encuentro.
มาดู จังหวะใช้สูตรเตะมุมลูกนี้ยัดยัดเข้าไป โอ้โห เข้าเลยลูกนี้ มาดูอีกจังหวะ
Ojo que es un equipo con un promedio de altura interesante.
หนึ่ง เดวิดแบ็คแฮมยัดเข้าเสาแรก
Puede complicar por arriba.
โอ้โห MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคลูกเตะมุมที่ว่าทุกคนเห็นไปในไฮไลท์แล้วนะว่ายัดเข้าไปเสาแรกแล้วเข้านั้นทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปด้วยนะทุกคนคลิปนี้ขอหนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมนะ ก็อันดับแรกก็มาดูกันว่านักเตะคนไหนที่ควรเอามาเตะมุมลูกสไตล์แบบนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนพวกเดวิดแบ็คแฮม พวกอะไรที่มันเปิดบอลดีๆนะทุกคนนะ แนะนำให้เอามาเตะมุมนะ ก็จะได้เปิดยัดเข้าไปแม่นๆแบบที่ผมทำให้ดูนะ ก็จะมาบอกเลยว่ามันอาจจะไม่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ แต่ว่ามันแบบ อาจจะได้กระชอกออกมาซ้ำหรือว่าเราอาจจะได้มง หรือว่าเขาอาจผิดพลาดเองแล้วเข้าประตูตัวเองแบบนี้มันมีโอกาสสูงนะ มาดูกันเลยว่าเราควรทำยังไงนะ ก็ไม่ต้องให้เราเลื่อนหน้าจอไปทางไหนเลยนะทุกคนนะ แบบมันให้มาเตะมุมแบบไหนก็ยืนอยู่แบบนั้น แล้วหลังจากนั้นให้เราเลื่อน แตะลูกบอลไปที่สวิตช์ไว้นะ ก็ให้เราทำเร็วๆนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เลื่อนหน้าจอไปเร็วๆก็จะพุ่งพุ่งเข้ามาแบบนี้เลย โอกาสเข้ามันก็มีนะ โอกาสที่เรากระชอกออกมาซ้ำก็อาจจะได้นะ เห็นไหมทุกคน ก็ดีกว่าเปิดย้อยๆไปแล้วให้ผู้ต่อสู้โขกออกมานะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ซ้ำนะ รวมมันก็ไม่ได้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ อาจจะชกออกมาแบบนี้ก็บางทีเราก็ยืนอยู่ตำแหน่งนั้นก็ซ้ำไว้ได้นะทุกคนนะ ก็จะ ประมาณนี้นะ อาจจะไม่ได้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสเข้าสูงหรือว่าได้ซ้ำสูงนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เทคนิคการเปิดนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ